รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก ซี พี มินิค็อกเทลจัดเลย
สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนะครับกำลังเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อไปพบคนที่ส่งเรื่อง inbox มายัง Facebook Fanpage รายการของเราครับเธอคนนี้ชื่อคุณน้องครับคุณน้องเนี่ยต้องผ่าตัดสมองนะครับจากอุบัติเหตุเมื่อสามปีก่อนจึงไม่สามารถทำงานหนักได้ครับตอนนี้เสาหลักก็เลยต้องเป็นพ่อกับแม่ของคุณน้องครับซึ่งอายุมากแล้วแล้วก็มีหลายโรคครับโดยมีอาชีพเหลาทางมะพร้าวขายนะครับแต่ยังดีที่มีแฟนของคุณน้องรับจ้างที่โรงงานน้ำแข็งนะครับได้ค่าแรงที่จะมาซื้อกับข้าวในแต่ละวันแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับเพราะว่าคุณน้องนะครับยังมีลูกที่เป็นลมชักบ่อยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและยังมีหลานที่พี่ชายมาฝากไว้อีกนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของครอบครัวอนุชาได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
เมื่อกี้เราโทรคุยกันนะครับ แล้วพี่เขาบอกว่ากำลังจะมารับลูกครับ
ครับ ครับ
ก็มามาที่นี่มาเจอกันพอดี แล้วฝนตกจะพาน้องๆไปด้วย น้องๆไม่กล้าขึ้นรถนะครับ น่าจะกลัวผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับครับ
โอ้ฝนตกหนักเลยครับ ขอบคุณนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับอันนี้คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
เอาดีครับ ครับ
สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำงานเราไม่กวาด
อ๋อเดี๋ยวจะทำ เห็นว่าทำมะพร้าวกรีดเหลามะพร้าวใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วเด็กๆอะครับที่รับมาจากโรงเรียนอยู่นะฮะ
อยู่ในเต็นท์ค่ะ
อ๋อเขาไปหลบในเต็นท์แล้วเปียกกันไหมครับ
ใช่ค่ะ เปียกค่ะ
โอ้วันนี้มาคือฝนตกแบบตลอดเลยทั้งทางเลยแล้วอันนี้คือทำไมเขาไม่ไปหลบอยู่ในห้องนอนหรือในบ้านนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ อ่าอันนี้คือที่เขานอนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือเขาอยู่นี่เลย
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าตอนกลางคืนเวลานอนก็คือนอนในเต็นท์นี้
ใช่ นอนนี้ใช่ค่ะ
แล้วไม่มีห้องหรือ
ก็คือบ้านเดี๋ยวมาเสร็จกางเต็นท์นอน
ทุกวันนี้ก็คือต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาอยู่เต็นท์นี้มานานยังฮะ
เป็นปีแล้วค่ะ
แล้วตรงนี้มีใครนอนบ้างครับ
พี่สาวแล้วก็น้องนอนค่ะ
พี่สาว
ค่ะ แล้วก็น้องคนนี้
อ๋อ
นอนตรงนี้ค่ะ
เป็นพี่สาวของพี่น้อง
พี่สาวใช่ค่ะ
นอนกับน้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้ซึ่งเป็นลูกของพี่สาว
ใช่ค่ะ ลูกของพี่สาว
และแสดงว่าในบ้านนี้มีมีเด็กๆกี่คนฮะอยู่กันกี่คน
อ่ามีเด็กทั้งหมดสามคนค่ะ
ครับมีลูกของพี่น้อง
ใช่ หนึ่งคนค่ะหลานสองคน
หนึ่งคน หลานสองคนเป็นหลานนี่เป็นของใครบ้างฮะ
ใช่ อ่า ของพี่สาวหนึ่งคนแล้วก็ของพี่ชายหนึ่งคนค่ะ
ของพี่สาว ของพี่ชายหนึ่งคนตอนนี้ผมเห็นเด็กสองคนและอีกคนไปไหนฮะ
ใช่ ไปโรงเรียนยังไม่เลิกค่ะน้องเรียนป
อ๋อ
หก ค่ะ
แล้วน้องคนนั้นนอนที่ไหนครับ
นอนกับหนูบ้านหลังนี้ค่ะ
อันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยคือสภาพเป็นเหมือนโรงเก็บของเลย
ใช่ ค่ะ
เป็นสังกะสีมามุงไว้ไม่ได้ปิดมิดชิดด้วย
ไม่ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมเดินเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเป็นศาลาไว้พักผ่อนแต่ว่าเป็นที่ที่หลับนอนเลยของคุณตาคุณยาย
ใช่ค่ะของพ่อใช่ค่ะของพ่อ
ยังไม่เสร็จทำยังไม่เสร็จ
โดยที่ผนังกั้นเนี่ยเป็นแค่ผ้าใบ
ใช่ค่ะผ้าใบ
เอามาปิดไว้เฉยๆไม่มีไม่มี
ใช่
ยังยัง
ผนัง
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีตังค์ทำ
ครับ
<laughs>
แล้วสภาพบ้านที่เป็นแบบนี้ครับนานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ จะสองปีแล้วค่ะ
ปีแล้วปีแล้ว
สองปี
ใช่
สร้างขึ้นมาก็ทำไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นคือว่าเราก็ยังไม่มี
ไม่มีตังค์
ไม่มีเงินที่จะ
ใช่ค่ะ
ทำต่อ
บ้านเดิมแต่ก่อนเป็นเพิงอยู่ตรงเนี้ยค่ะเป็นกระต๊อบอะค่ะข้างล่างเนี่ยค่ะแต่
เป็นกระต๊อบไปกระต๊อบอยู่ตรงข้างล่างนู้น
อยู่ตรงนี้
ว่ามันใช่ค่ะ
ครับข้างหน้านู้นนะตรงที่จอดรถนะ
ตรงนี้จะเป็นกระต๊อบแล้ว
ใช่ แล้วมันพังต้อง
ต้องรื้อออก
ต้องรื้อมาทำใหม่
ใช่ค่ะรื้อมาทำใหม่อะค่ะ คือมี
และด้านหน้าเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาเห็นเป็นประตูใหญ่แล้วก็มีบ้านใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า
อันนั้นเป็นทางเข้าคอกหมูเขา คืออาศัยทางเข้าเขาค่ะ
ตัวบ้านของพี่น้องเนี่ย
ไม่มีทางเข้าทางออก
ไม่ ไม่มี
ไม่มี
เป็นที่
ทางเข้าทางออก
ทางเข้า
ตาบอด
เป็นที่ตาบอดอ๋อ
ไม่มีทางเข้า
ใช่ค่ะ
ไม่มีทางเข้า
เป็นทางตัน
ใช่ค่ะ
ต้องอาศัยทางเข้า
อาศัยทางเขาเข้า
ใช่
เป็นทางตันเลย
ใช่ค่ะ
และเห็นว่าอาชีพของครอบครัวของพี่น้องเองเนี่ยมีอาชีพเหลาเหลาทางมะพร้าว
ใช่ เหลาทางมะพร้าว
คุณตากับคุณยายเป็นคนทำปกติจะเริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ค่ะ พ่อก็ตื่นแต่เช้าเขาก็ลุกขึ้นมากรีดเลยค่ะ เจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าค่ะ
เจ็ดโมงก็เริ่มแล้วเริ่มทำงานแล้วถึงกี่โมงฮะ
ใช่ค่ะ เย็นๆนะคะ
อ๋อก็คือถึง
ก็กรีดไปเรื่อยๆใช่พอเขาเหนื่อยเขาก็พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กรีดไปเรื่อยๆจนจนมืด ขอขออนุญาตฮะคุณยายตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อหกสิบหกค่ะ หกสิบหก
หกสิบหกปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วคุณตาล่ะครับ
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าแล้วก็ต้อง ทำงานอยู่เลย ก้านของมะพร้าวเนี่ยใหญ่มากใครเป็นคนเอามาครับ
แม่ค่ะ
เราไปหาตาม
คุณยายเอามาเหรอ
ใช่ค่ะ
สวนนู่น
ไปหาจากสวน
คุณ
หาตามสวน
คุณยายตัวเล็กนิดเดียวนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วไปหาจากสวนตรงไหน
ด้านหลังครั้งที่เข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
แล้ว แล้วเป็นสวนของใครอะครับ
ของของชาวบ้านเขาให้ไปเอาค่ะ
อ๋อคือเขาเขาอนุญาตให้เขาไปเอา
ใช่ค่ะใช่เขา
อนุญาตจะเอา
แล้วอันนี้คือใหญ่มากแล้ว
ให้
ก้านมัน
ลากมายังไงมาถึงตรงนี้
<laughs>
ใส่รถลน
รถรถมอเตอร์ไซค์ใส่รถลุนเอามอเตอร์ไซค์ลากมาค่ะ
แล้วใครเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
แฟน
แฟนของพี่น้อง
ใช่ ของหนูใช่
คนที่กางร่มให้ผมเมื่อกี้เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ลากรถลุน
แล้วก็คุณยายเป็นคนไปเอามา
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมอยากเห็นว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับการเหลา ทางมะพร้าวสาธิตให้ผมดูได้ไหมครับรบกวนด้วยครับ
ได้ ได้
ครับผมสาธิตให้ผมดูเลยครับแล้วทำยังไงบ้างครับ
อ่า
พ่อพ่อทำให้เขาดูหน่อย
ผม ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ เหลาทางมะพร้าว
นะ ครับ
ทำยังไงบ้างครับสาธิตให้ผมดูหน่อยครับ
เอายกขึ้นมาแล้วก็กรีดกรีด
คุณตา เราต้องยกทางมะพร้าวยาวๆเนี่ยนะขึ้นมาครับ
เอาเอาวาง อ่า อืม อืม
อ๋อเราต้องเราต้องกรีดใบออก
อ่ากรีด
ครับ
กรีดเอาแต่เอาเอาแต่ก้านแบบนั้นมัน
กรีดใบออกแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือเฉพาะก้านข้างใน
ก้าน
แล้วเราก็
ก้านให้เหลือก้านนั้นนี่ก็ดึง
ดึง อ๋อดึงแล้วเราก็ใส่ไว้ในนั้น
อืม
เราต้องกรีดหมดนี่เลยฮะ
กรีดหมดเนี่ย
แล้วในถังเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเนี่ยฮะได้ได้กำหนึ่งที่จะเอาไปขายยัง
นี่ยังไม่ได้มัดใหญ่ ยังไม่ได้ ต้องเต็มถังเนี่ยเต็มนี่เลยเนี่ย
ต้องเต็มถังเป็นมัดใหญ่หนึ่งมัดที่เราขายเราเราขายให้เขาเท่าไหร่
อ่า มัดเท่านี้
อ่า
มัดหนึ่งประมาณหกโล
หกโลค่ะ โลละสิบสองบาท
หกโล โลละสิบสองบาท
ใช่
อันนี้ผมเห็นว่ามันเยอะมากเลยนะในหนึ่งถังเนี่ยเราต้องใช้ก้านยาวๆแบบนี้กี่อันเราต้องนั่งกรีดเนี่ยกี่อัน
ประมาณห้าสิบอัน
ฮะ
ห้าสิบอัน
เต็มถังนะใช้ต้องนั่งกรีดนี้ห้าสิบอันเลยเหรอครับคุณตา
ห้า ครับ เออห้าห้าห้าสิบทางเนี้ย
กิโลละสิบสองบาท
ห้าสิบสองบาท
ต่อวันเราจะทำได้ทั้งหมดประมาณกี่กิโล
สิบกิโล
สิบกว่าโลเท่ากับว่ากิโลละสิบสองบาทสิบกว่าโลก็ร้อยกว่าบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราจะมีรายได้ต่อวันร้อยกว่าบาท
ใช่
คือคนที่เป็นเสาหลักเลยที่ทำทางมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นคุณตาคุณยายแล้วอย่างนี้พี่น้องช่วยทำอะไรฮะ
ก็บางทีก็ช่วยเขากรีดแล้วก็มีหน้าที่รับน้องรับลูกค่ะเพราะว่าหนูก็ก้มกรีดนานไม่ได้
ทำไมถึงก้มกรีดน้ำไม่ได้ครับ
อ่าหนูผ่าตัดหัวสมองค่ะจะเวียนหัวหน้ามืด
สาเหตุที่ต้องผ่าตัดสมองเนี่ยเกิดจากอะไร
อ่าตกรถมารถรถใหญ่ค่ะรถรถยนต์ค่ะใช่
แบบเป็นรถกระบะอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะรถกระบะ
อ๋อแล้วตกลงมา
ใช่ค่ะ
เลยทำให้ต้องมีการผ่าตัดสมอง
ผ่าตัดหัวสมองแล้วก็เย็บ
นานหรือยังฮะ
สี่ห้าปีแล้วค่ะตอนนี้ก็กินยาอยู่
ซึ่งหลังจากที่เราผ่าตัดสมองแล้วผลกระทบอะไรบ้างฮะ
คือเดินเดินอยู่ก็จะหน้ามืดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับหัวสมอง
เพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถที่จะมานั่งทำตรงนี้ได้นาน
ใช่ค่ะใช่
แล้วเคยเป็นหัวเป็นลมบ่อยไหมฮะ
เป็นค่ะเป็นบ่อยค่ะ
คนภายนอกอาจจะดูว่าเราปกติแต่จริงๆเราเรามีมีความผิดปกติของโรคภัยไข้เจ็บอยู่ภายในตัวไม่มีใครรู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยพ่อกับแม่มั่งทำนาไม่ได้มืดหน้า มืดหน้าบ่อยเพราะทำงานทำอะไรเขาก็ไปล้มพอไปล้มก็อาจจะโดนไปกิน
เขาก็หน้ามืดอย่างเงี้ยครับเวลาให้ทำงานกับเขาหน้ามืดปวดหัวอะไรครับผมก็ไม่ให้ทำมันช็อกก็เลยไม่กล้าให้เขาทำอีกเลย
เวลาคุณยายอะครับเขาไปเอาทางมะพร้าวก้านยาวๆอย่างเงี้ยคุณตาไม่ได้ไปช่วยเหรอครับ
เดินไปไม่ไหว
พ่อเดินไม่ไหวค่ะเขาหอบ
ก้มเดินหอบ
เขาหอบเขาเดินไม่ไหว
เมื่อก่อนนี่เดินไหวเดี๋ยวนี้เดินไม่ไหวแล้ว
อายุเจ็ดสิบเก้าแล้ว
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเก้ามันโถยมา
เจ็ดสิบเก้าแล้วค่ะ
แล้วมีโรคประจำตัวอะไรกันไหมฮะ
แม่เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ พ่อเป็นความดันค่ะ
แล้วเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วไปไปหยิบก้านมะพร้าวแบบเนี้ย
เขาก็มีเวียนหัวค่ะมีเวียนหัวมึนหัว
โหอันตรายมาก
ใช่
แม่เป็นเส้นเลือดสมองตีบเป็นลมมืดหน้าไม่ค่อยมีแรงไม่มีอะไรเหนื่อยเดี๋ยวก็ต้องทำก็จำเป็นต้องทำไม่มีกินนะเพราะว่าทำกินอะไรไม่พอเขาทำงานไม่ได้ห่วงเขาห่วงลูกห่วงหลาน
นี่ตัวกระถวย
โอ้ยตะขาบตะขาบตะขาบอุ้ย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 โอ้ยตะขาบ
กระถวยกระถวยนี่ละ กระถวย
มันตะพวยคืออะไรฮะแต่ว่าผม
แมงป่องแมงแมงป่อง
แมงป่อง
มองโอ้ยเออแมงป่องไม่ใช่ตะขาบผมพูดผิดผมตกใจ
แมงป่องแมงป่อง แมงป่อง
ใช่
โอ้ยมันมัน
นี่
มันอยู่ในทางมะพร้าวค่ะ
จะต่อย
นี่
โอ้ย
นี่พอดอนเขาเนี่ยปวดบวม
แมงป่อง
แมงป่อง
อันตรายมาก
อ่า
ใช่
อันนี้คือคือเราทำแบบนี้ก็จะโดนต่อยด้วยสิ
แมงป่อง
ใช่ค่ะโดนโดนประจำเลยค่ะ
บางทีตะขาบก็มี
เยอะอ่ะฝนยิ่งฝนจะตกอะเยอะค่ะ
โอ้โหกว่าจะได้เงินกว่าจะได้หนึ่งกิโล กิโลละสิบสองบาทเป็นอาชีพที่อันตรายด้วยต้องระมัดระวังในการทำ
เนี่ย ไอ้ที่กองไว้แบบนั้นนะ
ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ
บางทีมีงูอยู่นะ
มีงูด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้ากองกองไว้นั่นนะงู
ในกองนั่นนะคะ
แล้วคุณตาคุณยายเคยโดนงูฉกไหมแบบเนี้ย
งู
ไม่เคยค่ะ
ไม่โดน
แต่เห็น
ใช่ค่ะ
พอดึงออกพอดึงออกมามันก็
ดึงออกมา
ถือว่ายังโชคดีแล้วกัน
มีงู โชคดี
ที่ยังไม่โดนฉก
ไม่โดนฉกกับแบบไอ้แมงป่องนี่แหละ
ใช่ค่ะ
แต่แมงป่องอะโดนต่อยมาแล้ว
ใช่ค่ะโดนโดนโดนบ่อยค่ะ
โดนหลายทีแล้ว
โอ้โห
โดยมากโดนขาเนี่ยพอพลาดจากตรงเนี้ยเดี๋ยวเปียกเนี่ยบวม
แมงป่องนี่พิษเขาก็แรงนะถ้าเกิดว่าคนแพ้ก็มี
แรงเนี่ย
ใช่ค่ะ
สิทธิ์ถึงชีวิต
บางที
อ่
ได้เลย
ก็มีตะขาบก็มีตัวเล็ก
า
ผมต้องใช้ความระมัดระวังมากถ้าอย่างนี้คุณตาเดี๋ยวผมอ่ะช่วยเป็นลูกมือได้ไหมแต่ผมจะพยายามระวังเพราะว่าผมเห็นความอันตรายของ
<laughs> ได้ค่ะ <laughs>
ของการทำแล้ว
แบบนี้
อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ผมต้องมีอะไรบ้าง
มีคัตเตอร์ค่ะถุงมือค่ะ
อ่ะคัตเตอร์ทำไมถึงต้องใส่ถุงมือครับ
ก็กันเสี้ยนใช่ค่ะมันทิ่มมือค่ะ
การอันนี้ที่มือ นี่นั่น
ผมต้องลงไปนั่งล่างเนาะ
นี่
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะแล้วอะไรยังไงฮะ
มีแคตเตอร์ที่มือคนนี้
อ๋อให้ผมกรีดมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่อีกคนนี้แล้วเอานิ้วนี่ลูดมือนี่เลย
อ๋อ
ต้องเอามือนั่นด้วย
แบบนี้
อ่าถูกแล้วนั่น
อ่า
นั่น ถ้าทำ
อ้าวอ้าว
ไม่เป็นไรขาดที่ขาด
แล้วผมทำขาดเลย
มันขาดมันเป็นบางที่บางที่เอาขาดที่ก็ไม่ขาดไม่เป็นไร
ก็คืออันนี้ใช้ไม่ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้แต่มันสั้น
แล้วคัตเตอร์จะบาดมือด้วยนะเนี่ย
อ่า
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอ
กรีดทางมะพร้าวเนี่ยนอกจากจะมีอันตรายจากสัตว์มีพิษแล้วเรายังต้องระวังนิ้วมือของเราด้วย
นิ้วมือด้วย
นะฮะเพราะว่าคัตเตอร์โดนบาดบ้างไหมฮะ
ก็ มันก็โดนบ้างเหมือนกัน
โดนบ้างแล้วเป็นสนิมด้วยคืออันตรายมากนะไม่ใช่
อืม
เรื่องเล่นๆเลยนะครับ
อืม
อาจจะเป็นบาดทะยักได้นะต้องระวังนะครับคุณตาคุณยายเหตุผลที่ที่จะต้องเอาตัวเทปเนี่ยมาพันไว้ตรงนิ้วชี้เพราะว่าเอาไว้สำหรับกัน
ระยะ การไอ้นี่มันทิ่ม การไอ้นี่มันทิ่มมัน มันจะทิ่มทะลุทะลุถุงมือไปจิ้มเนื้อ
ครับ
ถ้าเราพันซะแล้วมันจะไม่ทะลุไป
มันก็จะไม่ทะลุก็จะช่วยป้องกันได้
อ่า ป้องกันได้
ทำอาชีพนี้มานานหรือยัง
สองปีสองปีกว่าสองปีกว่าสามปี
สองปี แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรฮะ
ก่อนก็ทำงานรับจ้างมาก่อนยังทำไหว
ก็เลยต้องหาลู่ทางวิธีการ
เออ งานเบาๆทำ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยรายได้วันละร้อยกว่าบาทแล้วมีทุกวันไหมรายได้ร้อยกว่าบาทเนี่ย
ถ้าเราทำก็ได้ถ้าเราหยุดทำก็ไม่ได้
ถ้าเกิดเราป่วยเราไม่ไหวเราไม่ไม่ทำก็คือไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
แล้วรายได้ร้อยกว่าบาทกับการอยู่ดูแลครอบครัวเนี่ยผมเห็นมีลูกๆหลานๆที่อยู่ในวัยเรียนด้วยเนี่ยตั้งสามคนแล้วก็คนอื่นๆอีกในครอบครัวหลายคนรายได้ร้อยกว่าบาทต่อวันเนี่ยกับครอบครัวตอนนี้
มันก็ไม่พอนั่นนะแต่จะไอ้ทางนู้นก็พ่อแม่เขาก็นั่นเขาเองได้คือว่าเราก็รับผิดชอบเฉพาะไอ้ที่อยู่ในของเรานี้ของเขาเขาก็พ่อแม่เขาก็ทำเขากันเอง
แฟนหนูที่ไปรับจ้าง รับจ้างส่งน้ำแข็ง
ครับ
ได้วันละสองร้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้ร้านเขาปิด เพราะว่าเจ้าของร้านไม่สบาย
ก็รับจ้างทั่วไปครับรับจ้างส่งน้ำแข็งแต่พอดีร้านปิดก็เลยยังไม่มีงานทำครับปกติผมได้รายได้วันละสองร้อยครับผมก็เอาเงินได้มาสองร้อยก็เอามาซื้อกับข้าวดูแลพ่อแม่ด้วยครับพ่อตาแม่ยายก็เหมือนพ่อแม่เราเองนะครับผมยอมเหนื่อยได้ครับพอโรงน้ำแข็งปิดก็รับจ้างทั่วไปครับแล้วก็กลับมาช่วยพ่อแม่เหลาทางมะพร้าวจะได้มีรายได้มากขึ้นครับ สงสารอยู่ครับสงสารมากครับเพราะเขาแก่ตัวลงแล้วต้องมานั่งทำงกงกอะไรที่ผมช่วยได้ผมก็จะทำครับผมก็ต้องสู้ครับพ่อกับแม่นะครับให้กำลังใจตลอด
หนูก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องดูลูก ลูกหนูร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ
น้องมีอาการปอดข้างเดียว หอบเลือดจาง แล้วก็ชักค่ะแล้วก็ชัก
อย่างนี้ก็คือต้องไปหาหมอ
ไปค่ะ ไปทุกเดือนค่ะ หมอนัดทุกเดือน
มีค่าใช้จ่าย
มีค่ะ
รายได้ก็ไม่พอ
ไม่พอ ใช่ ก็จริงๆแล้วหนูก็อยากจะช่วยพ่อแม่ยิ่งกว่านี้ค่ะ แต่ว่าหนูต้องมีลูกที่ต้องดูแลอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยอะไรมากไม่ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ส่งเรื่อง
ใช่ค่ะ
มายังรายการ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทางรายการเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
น้องขนมปังหนูลูกแม่น้องค่ะไม่สบายบ่อยค่ะชักค่ะหอบด้วยค่ะยาด้วยค่ะรักแม่รักมาก
พี่น้องต้องการความช่วยเหลืออยู่นะตอนนี้ที่มันไม่ไหวแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงฮะ พอเห็นหน้าผมเห็นทีมงานเข้ามาที่บ้าน
รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจที่พี่เข้ามาช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะ ว่ามีคนมาช่วยเหลือแล้วอะไรแล้วเนี้ยค่ะ คือก็พ่อแม่ก็แก่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสงสารเขา ก็คือต้องมา ช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหคุณคุณตาไหวไหม
หอหอบหอบค่ะ
นั่งพิงมาเนี่ยพอเมื่อย
<laughs> เขาหอบ <laughs>
นั่งพิงเนี่ย พอเมื่อยก็
โอ้โหเพราะว่า
มีแรงเอาต่อ
ไม่คือคือการที่เรามานั่งนิ่งๆอยู่แบบเนี้ยแล้ว
ใช่
เก่งเก่งเก่งออกกำลัง
นั่งทำเงี้ย ผมนั่งแป๊บเดียวเนี่ยผมปวดหลังเส้นก็จะจะจะตึงจะยึด
เอามันเก่งออกกำลัง เพราะนี่พิงนี่ <laughs> มาพิง
แต่แต่ผมบอกเลยนะว่าคุณตานี่คือใจสู้มากเลยอะทั้งครอบครัวใจสู้มากถึงแม้เราสู้สุดๆแล้วแต่กำลังเรามันเท่านี้มัน
ใช่ค่ะ
อืม
มันมันไม่ไหว
มันอยากจะให้ได้มากมันมากไปไม่ได้
ก็ต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs>
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ด
ครอบครัวนี้มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับถึงแม้ว่าภายในครอบครัวเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็มีความไม่แข็งแรงอยู่ในตัวเขาพยายามสู้สุดๆแล้วอาชีพกรีดทางมะพร้าวเหลาทางมะพร้าวเนี่ยผมมองดูตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่พอได้ไปลองทำเนี่ยก็มีความยากอยู่ในตัวแถมกว่าจะได้เงินในแต่ละบาทมันยากมากๆกิโลละสิบสองบาทกว่าจะได้หนึ่งกิโลนี่โอ้โหยากมากครอบครัวนี้เป็นครอบครัวนักสู้จริงๆนะครับและสำหรับครอบครัวที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอนุชาจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนี้ที่ทางรายการมอบให้ตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
เอามาใช้จ่ายในครอบครัวครับรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วย
ครับก็เก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลเผื่อต้อง
อ่า อ่าพยาบาล
ไปหาหมอหรือเป็นยามฉุกเฉินก็จะได้มีเงินก้อนนี้เอาไว้สำหรับ
อ่าใช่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 
ดูแลภายในครอบครัว นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจให้กับครอบครัวอนุชานะครับครอบครัวนี้นะครับสามารถส่งกำลังใจเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับอย่างน้อยๆนะครับครอบครัวนี้จะได้มีกำลังใจสู้ต่อครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยครอบครัวนี้สู้สุดใจแต่เขามีกำลังที่จะสู้ต่อได้เท่านี้ถ้าคุณผู้ชมส่งกำลังใจกันเข้ามาให้เขาเนี่ยได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยๆครับเป็น ค่ารักษาพยาบาลของคุณตาคุณยาย หรือเป็นทุนการศึกษาสำหรับน้องๆ เพราะว่าน้องๆก็อยู่ในวัยเรียนนะครับ ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับทำให้ครอบครัวของอนุชานี้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นครับ หรือถ้าเกิดมีใครนะครับมีอุปกรณ์นะครับเอ่อเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่บนหน้าจอนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้นะครับที่อำเภอบางสะพานนะครับ มีงานอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทางครอบครัวนี้สามารถที่จะทำได้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้บนหน้าจอนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้ครับ ต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนใจดีครับ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับ สามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะพบเจอกับอะไรมาในชีวิต พ่อแม่จะเป็นคนเคียงข้างคุณเสมอ ยอมลำบากเพื่อคุณได้ครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอภัทรบุตร และก็ครอบครัวอนุชาต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดี สวัสดีครับ
หนูสงสารพ่อกับแม่มากๆที่ต้องมาลำบากเพราะหนู ทั้งๆที่อายุมากแล้ว หนูจะพยายามสู้ด้วยตนเองให้ได้ ขอบคุณ ซี พี ช่อง ยี่สิบสอง ที่มาช่วยเหลือครอบครัวหนู หนูดีใจมากๆเลยค่ะ ชบา อนุชา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
อันนี้เหมือนปอเปี๊ยะที่ผมเคยกินอยู่หน้าโรงเรียนเลยนี่ครับ
ใช่
ปกติอะผมไม่เคยทอดปอเปี๊ยะนะ
อืม
ผมเคยแต่ทอดทิ้ง
ทิ้งทำไมอ่ะ หลานเอาไปขายตลาดนัดหัดให้เขาไปขายให้เขาหัดไปขายหัดหาเงินของเขาเองถ้าโตขึ้นเขาก็ไม่ลำบากที่ย่าสอนเนี่ยที่ทิ้งย่าไปแล้วมึงได้เอาตัวรอด
ครับ
เห็นย่าเขาปวดขาปวดหลังก็ออกไปหาหารายได้เพิ่มครับ
ก็ไม่เหนื่อยค่ะเพราะอยากช่วยย่า
เวลาได้เงินมาก็อยากให้ย่าหมดเลยเพราะว่าย่าเอาไปซื้อกับข้าวให้พวกผมแล้วก็ให้ไปโรงเรียนนะ